Bangkok Thailand มันเขียนว่า 26 องศานะที่กรุงเทพอะตอนเช้านี่ เย็นเฉียบเลยเปิดประตูออกมา <laughs> เย็นเฉียบเลยขนาดเขียนว่า 26 องศานะเนี่ย ต้นไม้ปาริดาเป็นสปริงไปแล้วเนี่ย <laughs> Winter Spring <laughs> เย็น เย็นเฉียบพอเลย แต่อาบน้ำแล้วแหละ ตื่นมาแล้วอาบน้ำเลย ก่อนที่จะเปิดประตู ถ้าเปิดประตูไปแล้วเดี๋ยวหนาว เอาเสียงนกมาฝากแล้วกัน เสียงหวานหวาน The birds เนอะ I think they happy happy birds คือนกมีความสุขนะอากาศเย็นๆอย่างนี้ เอาดูต้นไม้ไปก่อน ดูต้นไม้ไปก่อน Merry Christmas in Bangkok, Thailand. Black coffee. จะดื่มกาแฟดำกับข้าวหลามนะคะ Sticky rice in bamboo as like a coconut milk นะ กินกาแฟกับข้าวหลามจ้ะพี่น้อง เคยบ่ <laughs> ออกไปเจอเมื่อคืนนี้จ้ะ <laughs> กินไปทั่วแหละเนาะ กินเบิดซุแนวพี่น้อง เอาไปอุ่นไมโครเวฟพี่น้อง หอมหอมเลยเนี่ย หอมหอม ที่เขาหาบขายอะพี่น้อง ที่มีกระบอกบั้งใหญ่ๆหลายๆอันน่ะ ไว้ดาซื้อกินตลอด มันกินง่าย มันไม่เหมือนอันกระบอกเล็ก เขาทำหอมอร่อยเลยอะพี่น้อง คือข้าวหลามบ้านนอกเราอะ แต่ว่าความมันอาจจะอ่อนไปนิดนึง มันกะทิบ้านนอกเรานี่พะเนินใส่มะพร้าวแบบ หลายลูกเลยเนาะ แต่นี่เขาคงทำเป็นการตลาดคงใส่กะทิกล่องอะ คิดว่านะ อร่อย เคี้ยวโดนถั่วก็มัน แบบข้าวเหนียวดำก็มีนะ แต่ปาริดาชอบอันนี้ว่ามันหนึบกว่า แบบข้าวเหนียวดำมันจะออกแนวร่วนๆนิดนึง หรือยังไงไม่รู้ หอมอร่อยเลยพี่น้อง กาแฟเดี๋ยวกิน ถ้าจะดื่มเลยต้องเจือจางก่อน ร้อนจัด บ่อึดดอกแนวอ้วนพี่น้อง ชีวิตจริงอะ ปาริดาไม่ได้ดื่มกาแฟแก้วเล็กหรอกพี่น้อง ดื่มเป็นเหยือกจ้ะ ดื่มเป็นเหยือกใหญ่ๆไง เพราะว่าก็ต้องเจือจางเนาะ เป็นการดื่มน้ำอุ่นไปด้วยเยอะๆ เนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขและโชคดี หมดทุกข์หมดโศกไปกับปีเก่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่เด้อ วันนี้ก็เป็นวัน Christmas เนาะ วันที่ 25 ธันวา ก็พูดรวมๆแล้วกัน Happy holiday everyone. Merry Christmas for ชาวคริสเตียนเนาะ Thanks so much for your support. Have a beautiful the end of the year. And may I say Happy New Year right now. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.